สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ยืนอยู่หน้าค่ายมวย สิบสาม เหรียญพระรามเก้าครับ
ไฟต์นี้ซ้อมประมาณ ยี่สิบห้าวัน
แล้วปาล์มเนี่ยเริ่มชกมวยครั้งแรกเนี่ยจำได้ไหมกี่ขวบ